สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตวัยเด็กวิกกี้ สุนิสาเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยทีเดียวสำหรับวิกกี้ สุนิสาที่ตั้งแต่เธอมีลูกชายน้องตรินและน้องทริสเทนมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวชีวิตของสาววิกกี้นั้นก็ถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นแต่กว่าที่สาววิกกี้จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนทุกวันนี้ได้นั้นเธอก็ต้องผ่านความยากลำบากในชีวิตมาไม่น้อยทั้งครอบครัวแตกแยกและต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่ยังเด็กโดยสาววิกกี้ได้เผยชีวิตวัยเด็กในอดีตว่าเธอเกิดที่รัฐแมริแลนด์อเมริกาพ่อแม่เรียนต่อที่นั่นแล้วเจอกันแต่งงานกันเธอมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อไรอันอายุห่างกัน4ปีกี้อยู่ที่อเมริกาจนอายุ1ขวบก่อนจะย้ายกลับมาที่เมืองไทยใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ชีวิตครอบครัวพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่กี้ยังเด็กเท่าที่จำความได้เราไม่เคยขาดความอบอุ่นเลยแม่จะมาบอกเลิกกับพ่อตอนที่กี้โตแล้วน่าจะ8ขวบจำได้ว่าเสียใจแป๊บเดียวก็หายเพราะยังไงพ่อก็รักเราอยู่ซึ่งกี้ก็ย้ายกลับไปแมรี่แลนด์อีกทีตอน9ขวบคุณพ่อและพี่ชายกลับไปก่อนคุณพ่อแต่งงานใหม่แล้วย้ายครอบครัวใหม่ไปและแม่ตามไปทีหลังเพราะอยากอยู่ใกล้ลูกแม่ไปที่นั่นระยะหนึ่งก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่แต่บ้านพ่อและบ้านแม่อยู่ไม่ไกลกันก็ย้ายไปบ้านพ่อบ้างบ้านแม่บ้างชีวิตที่ต่างประเทศคุณพ่อเปิดปั๊มน้ำมันกี้จะช่วยงานเป็นแคชเชียร์ล้างห้องน้ำปลูกต้นไม้ขุดดินเป็นเด็กปั๊มเลยทำทุกอย่างพ่อไม่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูกี้ทำงานมาตั้งแต่อายุ11ขวบพ่อจะให้เป็นค่าขนมหลังจากนั้นพ่อเปิดร้านอาหารกี้ก็จะทำทุกอย่างยกเว้นทำกับข้าวเพราะทำไม่เป็นพ่อแม่สอนให้ทำงานตลอดไม่เคยว่างขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ